ครับ ก็สวัสดีครับทุกท่านนะครับ ผม เรื่องสั้นคืนปีเสือนะครับ ก็ เดิมทีนะครับผมสงสัยเกี่ยวกับเรื่องเล่าในภูมิภาคนี้นะ เกี่ยวกับเรื่องคนที่กลายเป็นสัตว์นะฮะ เรามีเรื่องเล่าประเภทนี้หลายเรื่องนะครับ ในเรื่องแต่งก็เช่นกันนะครับอย่างเช่นเรื่อง สมิงสำแดงนะของคุณ เช่นเล่มนี้นะครับ ของคุณเอกาการุณิยวันนะซึ่งก็ อยู่ในที่นี้ด้วยนะครับ ซึ่งของไทยเราเนี่ยก็มีเรื่องเล่าเสือสมิงเนี่ยในเกือบทุกพื้นที่นะครับนอกจากนี้ก็ยังมีเรื่องเล่า ของคนที่กลายร่างเป็นสัตว์ในทุกพื้นที่ของโลกเนี่ย แต่ว่าความสงสัยของผมเนี่ย มันมาชัดเจนหลังจากเรื่องสั้น หลายเรื่องของตัวเองเขียนจบแล้วนะในเรื่องสั้นของผมเนี่ยมันต้องมีใครสักคนที่กลายร่างเป็นสัตว์ หรือว่าอะไรสักอย่าง กลายร่างเป็นอะไรสักอย่างนะผมคิดว่า เรื่องพวกนี้เป็นเรื่องเล่าสามัญเพราะว่าคนกับสัตว์เนี่ยมันใกล้ชิดกันนะ แล้วก็ทั้งยังมีทฤษฎีที่ว่าคนมาจากสัตว์ คนกับสัตว์ผูกพันกันในหลายแง่มุมนะ แต่ว่าบางทีเนี่ยการกลายเป็นสัตว์ในเรื่องเล่าเนี่ยก็อาจจะเป็น ปรารถนาบางด้าน ของจิตใจของคนเนี่ยปรารถนาด้านใดด้านหนึ่งนะครับ อาจจะเป็นการคืนสู่ธรรมชาติ คืนสู่สัญชาตญาณเดิมในแง่ของความดิบเถื่อนและโหดร้ายนะแต่ว่านั่นก็ น่าจะมีคำตอบให้เฉพาะสัตว์จำพวก เสือจระเข้งูหรือว่า สัตว์ชนิดอื่นๆ แต่ว่า กับสัตว์ชนิดอื่นล่ะเรา ถึงตรงนี้ก็ต้องสงสัยต่อนะว่าเรามีเรื่องเล่าเกี่ยวกับคนเนี่ยกลายเป็นสัตว์ชนิดอื่น บ้างหรือเปล่านะเป็นลิงมีไหมเป็นลิงเป็นนกเป็นกวาง เป็นช้างเป็นแมวเป็นปลาเป็นอะไรสักอย่างนะ แต่ว่า ผมก็ไม่ได้คิดหาคำตอบต่อนะเพราะว่า นั่นจะเป็นเรื่องของเราทุก คนที่ต้องไปคิดต่อเองนะถึงที่สุดแล้วเนี่ย แค่บางประเด็นนะเช่นในเรื่อง อยู่ข้างล่างขว้างได้ ขว้างเอาเนี่ยที่พูดถึงเรื่องลิงกับคนเนี่ย ถึงการคัดสรรโดยธรรมชาตินะดูเผินๆแล้วมันเหมือนกับเรื่อง ชีววิทยา แต่มองดีๆแล้วผมว่ามันเป็นเรื่องของสังคมวิทยานะ ธรรมชาติคัดสรรผู้แข็งแรงเอาไว้นะตั้งแต่ยุคเริ่มแรกถึงยุคปัจจุบันนะครับ โลกก็ยังเป็นแบบนั้นนะตอนนี้โลกก็ยังเป็นแบบนั้นเพียงแต่ว่าช่วงแรกๆเนี่ยการดิ้นรนเอาตัวรอด อาจจะมีปัจจัยแค่สภาพร่างกายนะแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยมีเทคโนโลยีที่ช่วยให้เรา กลายเป็นผู้รอดผู้อยู่รอดต่อนะและบางครั้งเนี่ย เรายังรอดเพราะเงินนะและบางทีเนี่ย เราก็รอดเพราะการเมืองนะ แล้วก็ เรื่องซูเปอร์ฮีโร่ก็เหมือนกันนะซูเปอร์ฮีโร่ที่ใช้หน้ากากสัตว์ปิดบังโฉมหน้าซึ่งที่ชัดเจนก็คือแบทแมนเนี่ย ในแง่หนึ่งเนี่ยอาจจะ ใช้ปิดบังความเจ็บปวดทั้งจากการถูกกระทำทางด้านร่างกายและจิตใจนะ เราสวมหน้ากากในการเป็นเรื่องปกตินะ เพื่อปิดบังเนี่ย เพื่อป้องกัน และหน้ากากส่วนมากก็จะเป็นรูปสัตว์เนี่ยซึ่งบางครั้งไอ้หน้ากากเนี่ยก็ตรงกับข้างในเราแต่บางครั้งก็ ตรงกันข้ามบางทีก็เป็นสิ่งเดียวกันนะ แล้วก็เรื่องสัตว์ก็ยังมีเรื่องที่เราชอบด่าว่าคน บางคนไม่มีความเป็นมนุษย์เนี่ย ผมมาคิดว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะถ้าวันหนึ่งเราทุกคน โดนซอมบี้กัด เรากลายเป็นร่างเป็นผีดิบกันนะหรือกลายเป็นมนุษย์หมาป่ากันหมดหรือว่ากลายเป็นเสือสมิงนะหรือว่าเราผ่าตัด เราป่วยไข้เราก็ผ่าตัดเปลี่ยนอวัยวะ เป็น อิเล็กทรอนิกส์นะ ไปหมดทั้งตัวแล้วเนี่ย ถึงตอนนั้นเนี่ยเราจะด่าว่าคนอื่นยังไง เราจะมองหาความเป็นมนุษย์ได้จากแง่ไหนได้บ้างนะจากสรีระจาก DNA หรือว่าจากพฤติกรรมนะ และแม้ว่าผมจะสนใจว่าทำไม เราจึง มี เรื่องเล่าเกี่ยวกับ คน กลายเป็นสัตว์นะแต่เรื่องพวกนั้นก็เป็นเรื่องรองนะเพราะว่าเรื่องที่ผมพูดในเวลาที่คุณอังคารพูดเมื่อกี้นะผมก็มันเป็นผู้อพยพโดยสายเลือดโดย DNA คือเรามี DNA ของผู้อพยพอยู่นะ มนุษย์ยุคแรกเนี่ยอพยพมาจากแอฟริกา ผิวดำผิวสีดวงตาก็ค่อยๆเปลี่ยนนะ เมื่อ ข้ามมาอยู่ฝั่งตะวันออกกลางและยุโรปนะเมื่อเจอหิมะและเจอแดดอ่อนๆเนี่ย เพียงแต่ว่าสมัยก่อนเนี่ยเราอพยพเพราะว่าภัยธรรมชาติ อพยพเพราะเหตุผลเรื่องอาหารเนี่ยแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยเราอพยพเพราะว่าสงครามเพราะ เกิดเหตุ ขัดแย้งกันและหลายคนเนี่ยกลายเป็นผู้อพยพเพราะการเมือง ซึ่งเราเรียกอีกชื่อว่าลี้ภัยนะ การตั้งคำถามว่าเราเป็นใครมาจากไหนก็น่าสนใจนะครับก็ในเรื่องคืนปีเสือนี่ มีเรื่องคนบางกลุ่มที่ตั้งคำถามกับตัวเองว่าฉันเป็นคนที่นั่นเป็นคนพื้นถิ่นนั้นเป็นคนในดินแดนนั้นและก็ผู้มาใหม่เนี่ยคือผู้บุกรุกนะ เราจะมองเรื่องนี้อย่างไรบ้างความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของเนี่ยมันเกิดขึ้นในช่วงไหนของวิวัฒนาการนะหรือเกิดขึ้นเมื่อไหร่นะเพราะเหตุปัจจัยใดบ้างนะเราจะสืบเสาะทางด้านไหนว่าพื้นที่ที่เรายืนอยู่เนี่ย เราเนี่ยเป็นคนกลุ่มแรก ในอดีตบรรพบุรุษของเราไม่ได้อพยพมาและไล่ผู้อยู่ก่อนไปใช่ไหม และถ้าเราไม่ลืมว่าเรามีมนุษย์เราเนี่ยมี DNA ของผู้อพยพนะเราก็อาจไม่ลืมว่าเราไม่อาจเป็นเจ้าของดินแดนไหนโดยบริสุทธิ์ ต่อให้เราเจาะ DNA ตรวจเราก็อาจจะพบความประหลาดใจนะว่าร่างกายของเราเนี่ย มีส่วนประกอบส่วนผสมกันเนี่ย ที่เราไม่อาจจินตนาการไปถึงเลย ถึงตรงนั้นเนี่ยพอถึงเวลานั้นนะเราก็อาจจะตระหนักว่าเราเนี่ยเป็นสัตว์ผสม หัวเป็นเสือตัวเป็นลิงเราเป็นสัตว์หิมพานต์ เป็นสัตว์ประหลาดนะและเราก็ไม่ต้องไปชี้หน้าด่าใครว่า พวกเขาไม่มีความเป็นมนุษย์อีกเลยนะเราเป็นสัตว์เนี่ยเรายังเป็นและก็ยังคงเป็นอยู่นะครับ ก็แค่นี้ครับ